สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
กลางป่าดึกดำบรรพ์ของเอเชียตะวันออกเมื่อราว 161 ถึง 156 ล้านปีก่อน ในยุคจูราสสิกตอนปลาย แผ่นดินที่ปัจจุบันคือมณฑลเสฉวนประเทศจีน เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยแม่น้ำ ลุ่มน้ำ และป่าไม้หนาทึบ ที่นี่เองคือบ้านของหนึ่งในนักล่าที่ทรงอำนาจที่สุดในยุคนั้น Yangchuanosaurus ด้วยความยาวประมาณ 8-10 เมตร และน้ำหนักราว 3-4 ตัน Yangchuanosaurus เป็น Theropod ขนาดใหญ่ที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในถิ่นของมัน รูปร่างของมันสะท้อนถึงการออกแบบเพื่อการล่าอย่างแท้จริง กะโหลกขนาดใหญ่ยาวเกือบ 1 เมตร ขากรรไกรทรงพลังบรรจุฟันโค้งแหลมเรียงกันเป็นแถว แขนแข็งแรงมีกรงเล็บแหลม และขาหลังยาวที่สามารถขับเคลื่อนร่างมหึมาให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วพอจะล้มเหยื่อขนาดใหญ่ได้ ภูมิภาคเสฉวนในยุคนั้น มีสัตว์กินพืชขนาดมหึมา เช่น ซอโรพอดไวออน และสเตโกซอรัสหลากหลายชนิด ซึ่งล้วนเป็นเป้าหมายอันโอชะของนักล่าอย่าง Yangchuanosaurus การที่มันครองจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร โดยแทบไม่มีคู่แข่งที่เทียบเท่า แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันครบเครื่องทั้งด้านพละกำลัง ความคล่องตัว และกลยุทธ์การล่า ชื่อ Yangchuanosaurus มาจากพื้นที่ที่พบฟอสซิลครั้งแรก คือเขตหยางชวน และคำว่าซอรัสในภาษากรีก ซึ่งหมายถึงกิ้งก่าหรือสัตว์เลื้อยคลาน รวมกันจึงหมายถึงกิ้งก่าแห่งหยางชวน การค้นพบนี้ไม่เพียงเติมเต็มภาพของนักล่าเอเชียยุคจูราสสิก แต่ยังช่วยยืนยันว่าแผ่นดินจีนก็เคยมียักษ์นักล่าที่เทียบชั้นกับอะโลซอรัสในอเมริกาเหนือได้อย่างไม่เป็นรอง ในฐานะนักล่าอันดับหนึ่ง Yangchuanosaurus คือเงามืดที่คอยเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันท่ามกลางป่า หากคุณเป็นสัตว์กินพืชในลุ่มน้ำเสฉวนเมื่อ 160 ล้านปีก่อน การได้ยินเสียงฝีเท้าที่หนักแน่น และการแหวกกิ่งไม้ของมันอาจเป็นสัญญาสุดท้าย ก่อนที่เงามืดมหึมาจะโถมเข้ามา และนั่นคือจุดจบที่ไม่มีทางหนี
เรื่องราวของ Yangchuanosaurus เริ่มต้นขึ้นในปีคศ 1977 เมื่อคนงานในเหมืองหินปูนบริเวณเขตหยางชวน เมืองฉงชิ่งประเทศจีน พบซากกระดูกขนาดมหึมาโผล่อยู่ในชั้นหินตะกอนของหมู่หินซังชักซิมเหมียว การค้นพบครั้งนั้นกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญในวงการบรรพชีวินวิทยาของเอเชีย เพราะมันนำไปสู่การเปิดเผยตัวตนของหนึ่งในนักล่าที่ใหญ่ที่สุดของทวีปในยุคจูราสสิกตอนปลาย นักบรรพชีวินวิทยาจีนที่รับหน้าที่ศึกษาและขุดซากอย่างเป็นระบบคือ ตงจือหมิง ผู้ซึ่งต่อมาได้อธิบายสายพันธุ์นี้อย่างเป็นทางการในปีคศ 1978 เขาตั้งชื่อว่า Yangchuanosaurus shangyouensis โดยคำว่าซังยูเอนซิสมาจากชื่อเขตซังโย ซึ่งเป็นตำแหน่งเฉพาะของการค้นพบ ซากที่พบครั้งแรกนั้น ประกอบด้วยกะโหลกศีรษะเกือบสมบูรณ์ กระดูกสันหลังหลายปล้อง ซี่โครง กระดูกเชิงกราน และกระดูกขา การที่กะโหลกยังคงสภาพดีทำให้นักวิจัยสามารถศึกษารายละเอียดได้อย่างชัดเจน ทั้งตำแหน่งของรูตา ช่องจมูก และโครงสร้างขากรรไกร ซึ่งบ่งบอกถึงความแข็งแรงและพลังกัดที่น่าทึ่ง ต่อมาในปีคศ 1983 มีการค้นพบซากที่ใหญ่กว่าเดิมในพื้นที่ใกล้เคียง และถูกจัดเป็นสายพันธุ์ Yangchuanosaurus แมกนัส โดยคำว่าแมกนัสแปลว่า ใหญ่ในภาษาละติน ซากนี้มีความยาวประมาณ 10.8 เมตร ซึ่งอาจเป็นตัวเต็มวัยที่ใหญ่ที่สุดในสกุลนี้ การค้นพบ Yangchuanosaurus ไม่เพียงเติมเต็มช่องว่างของประวัติศาสตร์นักล่าในเอเชียยุคจูราสสิกตอนปลาย แต่ยังสะท้อนถึงศักยภาพของพื้นที่เสฉวนในฐานะแหล่งฟอสซิลระดับโลก พื้นที่นี้ไม่เพียงให้ข้อมูลของนักล่าเท่านั้น แต่ยังมีซากของเหยื่ออย่างซอโรพอดและสเตโคซอรัส ซึ่งช่วยให้เราสามารถสร้างภาพระบบนิเวศโบราณได้อย่างสมบูรณ์ ทุกวันนี้ ฟอสซิลของ Yangchuanosaurus ที่ค้นพบยังถูกเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์จิก้ง ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางสำคัญของนักวิจัยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
เมื่อมองดู Yangchuanosaurus ในภาพจำลองหรือฟอสซิลที่จัดแสดง สิ่งแรกที่จะสะดุดตาคือ สัดส่วนเพื่อการล่า ทุกองค์ประกอบของร่างกายถูกออกแบบโดยธรรมชาติ ให้เหมาะกับการเป็นนักล่าบนบกขนาดใหญ่ ในยุคจูราสสิกตอนปลาย กะโหลกศีรษะของมันมีความยาวเกือบ 1 เมตร ซึ่งถือว่าใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว ช่องจมูกอยู่ค่อนไปด้านหน้าทำให้การดมกลิ่นมีประสิทธิภาพสูง ส่วนเบ้าตากว้างและอยู่ในตำแหน่งที่ให้มุมมองด้านหน้าได้ดีพอสำหรับการเล็งเหยื่อ ขากรรไกรแข็งแรงบรรจุฟันโค้ง ยาวแหลมคมจำนวนมาก ฟันเหล่านี้มีลักษณะ serrate หรือมีขอบหยักเหมือนมีดพร้า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฉีกเนื้อและตัดเอ็นในร่างกายเหยื่อ ลำตัวและกระดูกสันหลังแข็งแรง รองรับกล้ามเนื้อหลังและหางขนาดใหญ่ หางของมันไม่เพียงช่วยรักษาสมดุลขณะวิ่ง แต่ยังทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักให้กับกะโหลกด้านหน้า ทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคง แม้ในความเร็วสูง ขาหลังยาวและมีกล้ามเนื้อมาก ช่วยสร้างแรงขับเคลื่อนมหาศาลเมื่อเร่งความเร็ว โครงสร้างข้อเท้าเป็นแบบที่แข็งแรง และทนทานต่อแรงกระแทกทำให้สามารถพุ่งตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่นักวิ่งเร็วเท่ากับนักล่าตัวเล็ก แต่ความเร็วและน้ำหนักที่ผสมกันเพียงพอจะโค่นเหยื่อขนาดใหญ่ได้ในไม่กี่วินาที แขนและกรงเล็บ แม้สั้นกว่าไดโนเสาร์นักล่าขนาดเล็ก แต่ก็มีความแข็งแรง และมีกรงเล็บคม ใช้จับเหยื่อหรือช่วยพยุงร่างในจังหวะโจมตี นักวิจัยบางคนเชื่อว่ากรงเล็บเหล่านี้อาจช่วยยึดเกาะเหยื่อไว้ ขณะใช้ขากรรไกรกัดซ้ำ โดยรวมแล้วกายวิภาคของ Yangchuanosaurus คือการผสมผสานระหว่างพลังบดขยี้กับความคล่องตัว มันไม่ใช่นักล่าที่อาศัยความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ขนาดและพละกำลังมหาศาล ควบคู่กับการกัดที่ทรงพลัง เพื่อจัดการกับเหยื่อ กลยุทธ์ที่ทำให้มันครองตำแหน่งจ่าฝูงในลุ่มน้ำเสฉวนได้อย่างยาวนาน ในโลกยุคจูราสสิกตอนปลายของลุ่มน้ำเสฉวน นักล่าที่ครองจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารต้องมีทั้งพละกำลัง กลยุทธ์ และความเข้าใจในพื้นที่ล่า และ Yangchuanosaurus ก็มีครบทุกอย่าง จากหลักฐานทางกายวิภาคและการเปรียบเทียบกับญาติใกล้ชิดอย่างอัลโลซอรัส นักวิจัยสันนิษฐานว่า Yangchuanosaurus เป็นนักล่าเชิงพลังมากกว่านักล่าเชิงความเร็ว ขาหลังยาวและแข็งแรงช่วยให้สามารถเร่งความเร็วในระยะสั้นเพื่อจู่โจม แต่สิ่งที่ทำให้มันได้เปรียบคือ พลังการกัดและความสามารถในการควบคุมเหยื่อเมื่อเข้าสู่ระยะประชิด เหยื่อหลักของมันน่าจะเป็นซอโรพอดวัยอ่อน เช่น มาเมนชิซอรัส ที่ยังไม่โตเต็มวัย รวมถึงสเตโกซอรัสในภูมิภาคจีน อย่างตูเจียงโกซอรัส ซึ่งถึงแม้จะมีเกราะและหางหนามป้องกันตัว แต่หากถูกโจมตีจากด้านข้างหรือด้านหลัง ก็อาจพ่ายต่อแรงกัด และการโจมตีอย่างต่อเนื่องของ Yangchuanosaurus ได้ สำหรับวิธีล่า มันอาจใช้เทคนิคซุ่มโจมตี โดยอาศัยป่ารกและภูมิประเทศเป็นเครื่องกำบัง รอจังหวะที่เหยื่อเผลอหรือแตกกลุ่ม ก่อนจะพุ่งเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว กัดส่วนคอหรือขาของเหยื่อเพื่อลดการเคลื่อนไหว จากนั้นใช้แรงเหวี่ยงหัวและขากรรไกรฉีกชิ้นเนื้อออกมา จนเหยื่อเสียเลือดและอ่อนแรง ยังมีสมมุติฐานว่า Yangchuanosaurus อาจล่าเป็นกลุ่มในบางสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อเหยื่อมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ตัวเดียวจะจัดการได้ การล่าเป็นกลุ่มทำให้สามารถต้อนเหยื่อเข้ามุม หรือผลัดกันเข้าโจมตี ลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสสำเร็จ อย่างไรก็ตาม หลักฐานการล่าเป็นฝูงยังไม่ชัดเจน และอาจขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสภาพแวดล้อม
นอกจากการล่าเหยื่อสดแล้ว มันอาจไม่รังเกียจกินซากเช่นกัน การใช้ขากรรไกรทรงพลังฉีกเนื้อจากซาก เป็นพฤติกรรมที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในช่วงที่อาหารหายาก การเป็นทั้งนักล่าและผู้กินซากทำให้ Yangchuanosaurus มีความยืดหยุ่นในการหาอาหารสูง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันอยู่รอดและครองพื้นที่ลุ่มน้ำเสฉวนได้ยาวนาน สำหรับเหยื่อในยุคนั้น การได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ หรือเสียงกิ่งไม้หักจากนักล่าตัวนี้ อาจหมายถึงจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเมื่ออยู่ในรัศมีโจมตีของ Yangchuanosaurus แล้ว โอกาสรอดก็แทบจะไม่มีเลย
ในโลกของยุคจูราสสิกตอนปลาย ลุ่มน้ำเสฉวนคือสรวงสวรรค์แห่งความหลากหลายทางชีวภาพ พื้นที่ชุ่มน้ำกว้างใหญ่ ลำธารที่ไหลเอื่อย และป่าไม้สูงใหญ่ ทำให้ที่นี่เป็นบ้านของสัตว์นานาชนิด ตั้งแต่ยักษ์กินพืชอย่างมาแมนชิซอรัสและทูจิงโกซอรัส ไปจนถึงสัตว์ขนาดเล็กและสัตว์เลื้อยคลานน้ำ แต่ไม่ว่าชีวิตใดจะเฟื่องฟูเพียงใด ที่ยอดสุดของห่วงโซ่อาหารก็ยังคงมี Yangchuanosaurus ครองอยู่ การมีอยู่ของ Yangchuanosaurus ทำหน้าที่คล้ายผู้ควบคุมสมดุลของระบบนิเวศ ด้วยการล่าเหยื่อ มันช่วยควบคุมจำนวนประชากรสัตว์กินพืช ไม่ให้มากเกินไปจนทำลายพืชพันธุ์ในพื้นที่ การรักษาสมดุลนี้มีผลโดยตรงต่อสุขภาพของป่าและทุ่งหญ้าทำให้พืชพันธุ์สามารถฟื้นตัวและเติบโตต่อไปได้ ในขณะเดียวกัน ซากของเหยื่อที่มันล่าและกินไม่หมด ก็กลายเป็นอาหารให้กับสัตว์กินซาก เช่นแมลง สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก และอาจรวมถึง Theropod ขนาดเล็กในพื้นที่ การที่ซากเหล่านี้ถูกกระจายไปทั่วถิ่นอาศัย ยังช่วยนำสารอาหารกลับสู่ดิน ส่งเสริมการเติบโตของพืชในวงจรชีวิต ต่อเนื่อง แม้จะเป็นนักล่าหลัก แต่ Yangchuanosaurus ก็มีปฏิสัมพันธ์กับเหยื่อล่าอื่นในระบบนิเวศ เช่น อาจแย่งซากจาก Theropod ขนาดเล็ก หรือเผชิญหน้ากับนักล่าขนาดกลางในพื้นที่เดียวกัน อย่างไรก็ตาม ด้วยขนาดและพละกำลังที่เหนือกว่า โอกาสที่จะถูกท้าทายโดยตรงจึงค่อนข้างน้อย ความสัมพันธ์ของมันกับเหยื่อหลักเช่น ซอโรพอดวัยอ่อนและสเตโกซอรัส ยังเป็นแรงขับเคลื่อน ให้เหยื่อพัฒนาพฤติกรรมป้องกันตัวที่ซับซ้อนขึ้น เช่น การรวมฝูง การใช้ถางเป็นอาวุธ หรือการซ่อนตัวในพื้นที่รกทึบ ซึ่งทำให้การแข่งขันระหว่างนักล่ากับเหยื่อ กลายเป็นสงครามวิวัฒนาการที่ดำเนินต่อเนื่องหลายล้านปี Yangchuanosaurus จึงไม่ใช่เพียงแค่สัตว์นักล่าขนาดใหญ่ แต่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของเครื่องจักรธรรมชาติ ที่ทำให้ระบบนิเวศลุ่มน้ำเสฉวนยังคงหมุนเวียนได้อย่างสมดุล เป็นตัวอย่างชัดเจนว่า แม้สัตว์นักล่าจะถูกมองว่าน่ากลัว แต่บทบาทของพวกมันก็มีความสำคัญต่อการรักษาชีวิตและความหลากหลายของโลกใบนี้
Yangchuanosaurus จัดอยู่ในกลุ่ม Allosauroidea ซึ่งเป็นหนึ่งในสายหลักของ Theropod ขนาดใหญ่ในยุคจูราสสิกตอนปลาย กลุ่มนี้มีสมาชิกที่กระจายตัวกว้างไปทั่วโลก และครองตำแหน่งนักล่าชั้นสูงในแต่ละทวีป ญาติใกล้ชิดที่คนรู้จักกันดีก็คืออะโลซอรัสจากอเมริกาเหนือ ซึ่งมีขนาดและรูปร่างใกล้เคียงกัน แต่ Yangchuanosaurus มีความแตกต่างเล็กน้อยในรายละเอียดกะโหลกและสัดส่วนร่างกาย การศึกษาทางกายวิภาคและการวิเคราะห์สายวิวัฒนาการชี้ว่า Yangchuanosaurus อาจใกล้ชิดกับเมเทรียคันโทซอรัสจากยุโรป และซินแรปเตอร์จากจีนมากกว่าอะโลซอรัส โดยเฉพาะลักษณะกระดูกสันหลังที่มีสันสูงปานกลาง หรือเมเทรียแคนต์และโครงสร้างกะโหลกที่ยาวและเพรียวกว่าของอะโลซอรัสเล็กน้อย ความคล้ายคลึงกันเหล่านี้บ่งบอกถึงการแพร่กระจาย และการปรับตัวของกลุ่ม Allosauroidea ในทวีปเอเชีย ฟอสซิลของ Yangchuanosaurus และญาติใกล้ชิด ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่า Theropod กลุ่มนี้ปรับตัวอย่างไรในแต่ละภูมิภาค เช่น ในเอเชียตะวันออกที่มีสภาพภูมิประเทศเป็นลุ่มน้ำและป่าทึบ นักล่าเหล่านี้อาจเน้นการซุ่มโจมตีมากกว่าการไล่ล่าในที่โล่ง นอกจากนี้ การที่พบญาติใกล้ชิดในหลายทวีป ยังสะท้อนถึงการเชื่อมต่อของแผ่นดิน ในยุคจูราสสิกตอนปลาย ก่อนที่ทวีปต่างๆ จะเคลื่อนตัวแยกออกจากกันเต็มที่ การเคลื่อนย้ายข้ามทวีปของบรรพบุรุษ Allosauroidea น่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการกระจายตัวกว้าง และการปรับตัวหลากหลาย ในแง่วิวัฒนาการ Yangchuanosaurus อาจถือเป็นรุ่มกลางที่เชื่อมระหว่างอะโลซอรัสแบบดั้งเดิม และกลุ่มนักล่าใหญ่ในยุคครีเทเชียส เช่น คาคาโรดอนโตซอรัส หรือจิแกนโนโตซอรัส แม้จะไม่ได้วิวัฒนาการเป็นพวกนั้นโดยตรง แต่คุณลักษณะด้านพละกำลังและขนาด ก็เป็นต้นแบบที่กลุ่มนักล่าในยุคต่อมา สืบทอดและพัฒนาให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ดังนั้น Yangchuanosaurus จึงเป็นมากกว่าแค่นักล่าแห่งลุ่มน้ำเสฉวน มันคือจิ๊กซอว์สำคัญในภาพวิวัฒนาการของ Theropod ขนาดใหญ่ ที่ช่วยให้เราเข้าใจเส้นทางการปรับตัวของนักล่าโบราณ จากยุคจูราสสิกสู่ยุคครีเทเชียสได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การค้นพบ Yangchuanosaurus ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มชื่อใหม่ในสารบัญไดโนเสาร์แต่เป็นการเปิดหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์วิวัฒนาการนักล่าในเอเชีย และช่วยเติมเต็มภาพระบบนิเวศยุคจูราสสิกตอนปลายที่เรารู้จักกัน ในเชิงบรรพชีวินวิทยา การที่พบฟอสซิล Yangchuanosaurus เกือบสมบูรณ์ โดยเฉพาะกะโหลกและโครงกระดูกส่วนใหญ่ทำให้นักวิจัยสามารถศึกษารายละเอียดโครงสร้างกายวิภาค ได้ชัดเจนกว่านักล่าโบราณหลายชนิด ซึ่งมักพบเพียงเศษชิ้นส่วน ข้อมูลนี้ช่วยให้เราสามารถสร้างภาพจำลองรูปร่าง ท่าทาง และความสามารถทางชีวกลศาสตร์ของมันได้อย่างแม่นยำ Yangchuanosaurus ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่ากลุ่ม Allosauroidea มีการกระจายตัวอย่างกว้างไกลในยุคจูราสสิกตอนปลาย และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันในแต่ละทวีป การเปรียบเทียบระหว่างมันกับญาติในยุโรปและอเมริกาเหนือทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจเส้นทางการอพยพ และวิวัฒนาการของ Theropod ขนาดใหญ่ได้ชัดขึ้น ในแง่ของระบบนิเวศ ข้อมูลที่ได้จากซากและพื้นที่ขุดค้น ช่วยให้เรารู้ว่าลุ่มน้ำเสฉวนในยุคนั้นมีความหลากหลาย ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ร่วมสมัย การที่ Yangchuanosaurus อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารทำให้เรามองเห็นบทบาทของนักล่าในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศโบราณ ซึ่งสะท้อนหลักการเดียวกับระบบนิเวศปัจจุบัน นอกจากนี้ การศึกษา Yangchuanosaurus ยังมีคุณค่าทางการศึกษาและวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างมาก การจัดแสดงฟอสซิลและการเผยแพร่ความรู้ ช่วยกระตุ้นความสนใจในวิทยาศาสตร์แก่คนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะในจีน ซึ่งใช้การค้นพบนี้เป็นสื่อสร้างแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจ ดังนั้น ความสำคัญของ Yangchuanosaurus จึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุคของมัน แต่มันยังเป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เป็นครูเงียบที่บอกเล่าเรื่องราวของวิวัฒนาการ การปรับตัว และความเชื่อมโยงของสิ่งมีชีวิตบนโลก เรื่องราวที่ยังคงส่งแรงบันดาลใจต่อไป อีกนานหลังจากที่เงาของมันหายไปจากผืนแผ่นดิน
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ